ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูการเปลี่ยนภาษาสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นนะครับ ในกรณีมือถือเรามันเป็นภาษาต่างประเทศนะครับ เราจะเข้าไปเปลี่ยนนะครับ เราหาที่เปลี่ยนไม่เจออ่าเราจะทำยังไงทีนี้วิธีการเปลี่ยนนะครับ วิธีการนี้นะครับ เราจะใช้ได้สำหรับมือถือที่เป็น Android ทุกรุ่นนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้ท่านไปที่ Google Chrome นะ หาแอปที่แอปท่องอินเทอร์เน็ตนะครับ เสร็จเรียบร้อย อ่าทีนี้เวลาเรากดค้นหาเนี่ยปกติมันจะเป็นภาษาที่อยู่ในมือถือเราเนาะ เช่นตัวนี้ภาษาจีนก็จะมีให้เลือกระหว่างจีนกับอังกฤษนะครับ มันจะเป็นภาษาหลักๆ ที่ให้เราเลือกพิมพ์ก็คืออังกฤษกับภาษาอื่นอะที่มันเปลี่ยนไป เช่นตัวนี้จีนก็จะมีจีนกับอังกฤษ เราก็เลือกเป็นอังกฤษซะนะครับ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์คำว่า language นะครับ ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้ แล้วตามด้วย เอ พี เค นะครับ พิมพ์ตามด้วยคำว่า เอ พี เค แบบนี้ อ่า พิมพ์ตามคลิปเลยนะครับ จากนั้นกด search ครับ กดค้นหา เนี่ย กดปุ่มตามคลิปเลย เสร็จเรียบร้อยท่านจะเห็นว่ามันจะมีแอปเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ท่านกดตามนี้เลยนะครับ กดตามที่ผมทำเนี่ยนะครับ แล้วเลื่อนลงมา หาแอปที่มีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ Change Language ตัวเนี้ยนะครับ อ่า จากนั้นกดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปปุ๊บจะให้เราเลือกว่าเราจะเปิดผ่านไหน ให้เราเลือกผ่าน Play Store นะครับ ถ้าท่านมีเมลอยู่แล้วนะครับ มันจะเด้งเข้าสู่ Play Store แล้วไปให้เราโหลดเลย แต่ถ้ามือถือยังไม่มีเมลนะครับ เราก็ใส่เมลก่อนนะครับ เมลนี้เป็นเมลอะไรก็ได้นะ ของเราที่เราสมัครใหม่ก็ได้นะครับ เอาจากเครื่องอื่น เอาจากเครื่องเก่ามาใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดถัดไปครับ พอดีตอนนี้ผมใส่เมลใหม่เนาะนะครับ ผมตั้งเป็นยืนยันสองชั้นก็เลยขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากเราใส่เมลเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งเข้าสู่หน้า Play Store นะครับ ให้เราทำการโหลดแอปทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ตอนนี้รอสักครู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้มันกำลังตรวจสอบอีเมลเนาะ พอดีผมใส่เมลใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ โอเค ตอนนี้ผมจะทำการติ๊กออกเลย จากนั้นนะครับ นี่มันจะเด้งเข้าสู่แอปใน Play Store ที่เป็นแอปของที่เราจะช่วยในการเปลี่ยนภาษานั่นเอง ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของตัวแอปนะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมา อ่ะ ขั้นแรกเลยก็กดติดตั้งเลยครับ กดติดตั้งเลย การติดตั้งจะใช้เวลาขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะ จากนั้นนะครับ กดปุ่มเขียวเพื่อเปิดครับ เสร็จแล้วมันจะเด้งไปหน้าสำหรับในการเปลี่ยนภาษาในมือถือเราอัตโนมัติเลยนะครับ ในตั้งค่าเลย จากนั้นเราก็เลื่อนหาภาษาไทยครับ เนี่ยเลื่อนหาไทย โอเค หลังจากเราเลือกไทยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ มือถือเราก็จะกลายเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยสำหรับมือถือท่านไหนที่เป็นภาษาต่างประเทศเนาะ อยากเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ทำได้ตามนี้ไม่ยากเนาะนะครับ เนี่ยสังเกตว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยทั้งหมดละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตั้งค่าในตัวเครื่อง เวลาเราเข้าแอปอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นไทยทั้งหมดแล้วตอนนี้เห็นไหม ตอนนี้ในตั้งค่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นไทยเรียบร้อย โอเค ถ้าไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆในช่องมีเยอะนะ นะครับ หลังจากเราเปลี่ยนเรียบร้อยแอปที่เราโหลดมาเราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมดูในตั้งค่าเห็นไหม เราจะเห็นว่าเปลี่ยนภาษาไทยทั้งหมดเนี่ยครับ แอปกดแช่เลยครับ จากนั้นลบทิ้งเลย เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวช่วยในการทำให้เราเปลี่ยนเท่านั้นเอง โอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆเนาะนะครับ พยายามหาความรู้มาฝาก ติดปัญหาตรงไหนฝากคอมเมนต์ไว้ครับ ขอบคุณครับ